สวัสดีครับ พบกับเราช่อง PCC TRADER นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมของใหญ่เป็นรถตักนะครับ รุ่น เก้าหกหก เค รุ่นล่าสุดเลย รถคันนี้เนี่ยเรานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ขนาดบุ้งกี่เนี่ยขนาด ห้า คิว นะฮะ ยาง ยี่สิบหกจุดห้าขีดยี่สิบห้า เป็นรถตักไซส์ใหญ่เลย แล้วก็ไฮเทคมาก สภาพโดยรวมสวยงามมากๆเลยนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวลองมาดูเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น ซี เก้าจุดสาม นะครับ เป็นระบบ Common Rail สภาพเครื่องฮะเทอร์โบไม่มีรอย leak ไม่มีรอยรั่วซึมเลยนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวไปลองทดสอบระบบเครื่องกับเกียร์ดูนะครับ ไป เอาละครับ ก่อนจากกันวันนี้เนี่ยก็อยากจะขอฝากช่อง PCC Trader กันไว้ด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe หรือคอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านไหนสนใจรถ CAT เก้าหกหก เค คันนี้ก็ติดต่อผมมาได้ตลอดเลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ ห้า สาม สอง เก้า หก หก สี่ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ